ทดสอบเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ ประมาณประตูเนี่ยนะคะ ไฟไฟแสดงสถานะบอกมา
มีรูอย่างนี้แสดงว่ามีไมค์ให้สองตัว
เสียบไม้ได้สองตัว
นะนี่เสียบไมค์ให้สองตัวนะ
ไม้ไม้เขาหนาจริงนะพี่
ถ้าเสียงไม่มีกระตุกเลยนะ
กี่เมตร คะ
เสียงไม่มีกระตุกเลยนะ
ไม่มีกระตุกใช่ไหมคะ
ไม่มีวูบไม่มีอะไรเลย แต่ว่าออก
ออกไม่ได้เขาก่อสร้างเขาทาสี
ออกออกไม่ได้นะ อันตรายนะฮะเสียงเมื่อกี้เห็นอะไรหล่นมา ก็กลัวจะออกอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ไม่ออกค่ะค่ะพี่ดูพี่งานเขาสวยนะ
อันนี้คือไม้แท้เลยใช่ไหมเนี่ย เนี่ย
หนู
ไม้กันน้ำเลยเนี่ย
หนูไม่ไม่วูบใช่ไหมคะ
สัญญาณรับดีมากนะฮะยืนอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้แบบเสียงขนาดเสียงอยู่ในลำคอยังได้ยินเลย
ใช่ไหมคะ
เออไม่น่าเชื่อ
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? อันนี้ก็เป็นตระกูลเดียวกัน
อ่า
แต่ตัวนี้เป็น สิบห้า นิ้ว หนึ่งดอก
สิบห้านิ้วดอกเดียว แล้ว
สิบห้า นิ้วหนึ่งดอก
อ่าฮะ
เสียงแหลมเสียงเบสเอ้ยเสียงเสียงแหลมเสียงกลาง
อ่า อ่าฮะ
จะมีสามดอกคือดอกสิบห้านิ้ว
สามดอก อือฮึ
เสียง กลางแล้วก็เสียงแหลม
ฮะเสียงกลางเสียงแหลมก็คือสามดอกในนี้
นะคะ ใช่ค่ะแต่ตัวเล็กลงแล้วคราวนี้ก็จะค่อยๆเล็กลงแล้วค่ะ
อ่าซอฟลงหน่อยนะ
นะคะ บางคนบอกว่าเออ มันหิ้วไม่ไหวจริงๆ <laughs> แต่หนูว่าตัวนี้กับตัวนี้ถ้าไม่แตกต่างกันเลยนะไซส์ก็พอๆกันนะคะแค่มีไอ้เนี่ยอีกต่างหาก
นะ นะแต่ตัวนี้น่ารักดีนะมันน่ารัก
นั่นค่ะ
ก็ไม่หนักมากนะโอเคนะพอได้ทุกตัวมีล้อเข็น
ล้อเข็นค่ะไม้ดีๆนะคะพี่ดูพี่งานเขาสวยนะ
อันนี้คือไม้แท้เลยใช่ไหมเนี่ย เนี่ย
หนู
ไม้กันน้ำเลยเนี่ย
หนูไม่ชำนาญเรื่องไม้อะพี่
แต่มันก็แข็งนะอันนี้มันรุ่นอะไรเนี่ยรุ่นไฟเหรอ
อันนี้ฟลายค่ะ
อ่า F
ร้อนแรงดังไฟ
I R E ไฟโอ้
<laughs> นะฮะ
นะมีทั้ง
อันนี้ฟลายอันนี้ปีศาจดำ
มีทั้ง ปีศาจดำมีทั้งเสือภูเขา Mountain แล้วก็มีทั้ง
<laughs> อันนี้ B B
บี แปดสิบแปดอ่านะ
B แปดแปด แล้วก็เดี๋ยวจะมีก็อดซิลล่ามานะคะก็อดซิลล่าคือ
Fly Godzilla
เอ็ม สิบแปด ก็คือ สิบแปด นิ้ว M
อ่า
ก็อดซิลล่านะคะ
แล้วก็ปีศาจเจ็ดตาโฉมใหม่
ค่ะ
เปลี่ยนเป็นอะไรไหมเปลี่ยนเป็น อะไรไหม Seven Eye อะไร
หนูหนูดูกัน
<laughs> ตอนนั้นมันอะไรนะ
อ่าอะไรนะ
Monster Seven Eye
ใช่ใช่ใช่ Monster
นะจะเปลี่ยนเป็นอะไรไหมเป็นรุ่นอะไรอีกไหมนะ
หนู อาจจะไม่เป็นว่าชื่อชื่อมันเก๋แล้วนะ
ชื่อมันเพราะนะนะปีศาจเจ็ดตาเนี่ยนะสุดยอดเลยโอ้แล้วคลิปดูเกือบสองล้านแล้วโหสุดยอดจริงๆคลิปนั้น
<laughs> ค่ะ จริงเหรอคะพี่
ปีศาจเจ็ดตานี่คนดูเป็นล้านเลย
จริงป่ะ
คลิปเดียว
เอามา
คนดูเป็นล้านเลยอ่ะ ว้าว ลำโพงเนี่ยคนดูกันเป็นล้านๆไม่น่าเชื่อนะ บ้าไปแล้วเนาะ จริงๆเนาะ คงจะแปลกอะตอนนั้น ตอนนั้นด้วยความที่เฮ้ยปีศาจเจ็ดตาอยู่ดีไม่ไม่มีใครเคยเห็นเนาะว่าเอ้ยลำโพงอะไรปีศาจเจ็ดตาคนก็เข้ามาดูใหญ่
ค่ะ ไม่มีใครเคยเห็น คือหนูว่าหนูเป็นคนแรกๆที่เอาตัวใหญ่ๆเป็นแบตพกพาไปไหนมาไหนมาเลยนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่มันไปไหนมาไหนได้ แล้วก็พกพาได้ด้วย มีล้อเข็นมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วสิ่งสำคัญคือมันเป็นปีศาจเจ็ดตาไงเจ็ดตา
ใช่ เจ็ดดอก
เนาะ
เจ็ดตาอาใช
ใช่เจ็ดดอกปีตอนนั้นผมตั้งชื่อว่าลำโพงเจ็ดดอกปีศาจเจ็ดตาโอ้โหคนก็สงสัยผมก็สงสัยนะมาดูแล้วโอ้โหคนดูเป็นล้าน
่ ใช่ค่ะ <laughs>
โอ้โหนึกในใจบ้าไปแล้วเนาะคนดูลำโพงกันเป็นล้านเนาะดูอะไรเนาะไม่น่าเชื่อเนาะแล้วก็ถือว่าดังเหมือนกันเนาะ
ดังค่ะ
ถือว่าใช้ได้เลย
มาก็ก็ไม่พอค่ะพี่แต่ตอนนี้เราพวกปรับปรุงเราก็ต้อง
เนาะ อ่าเดี๋ยวมารุ่นใหม่รับรองนะ
มันมีใหม่ๆมาแบบ
เดี๋ยวรุ่นใหม่มาผมจะมารีวิวให้อีกนะ
ได้ค่ะ
รับรองเขาเนี่ยคุณจะสุดยอดนะบอร์ดใหม่ๆอ่ะอันนี้ก็คือโอ้แค่รุ่นพวกนี้ก็แย่แล้วเนาะพวกดีๆงั้นเลยเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
รุ่นนี้อ่ะรุ่นนี้บอร์ดเหมือนกันเดี๋ยวนี้เขาทำบอร์ดไซส์เดียวกันหมดเลยเนาะ
ค่ะ ไซส์เดียวกันหมดค่ะ แต่แค่ก็แตกต่างที่วัตต์กันไป
ดีจัง
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบ
อ่า
วัตต์
สี่ร้อยสิบวัตต์
อันนี้ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ อันนู้นเจ็ดร้อยห้าสิบ
วัตต์กับตัวลำโพงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
อันนั้น อันนั้น เจ็ดร้อยห้าสิบ อันนี้สี่ร้อยห้าสิบ
อ่ะ อ่าสี่ร้อยสิบเบาลงหน่อยนึง
เบาลงหน่อยเพราะดอกมันเล็กลงมัน ถ้าเกิดดอกมันแค่นี้แล้วมันไปใส่ มันเป็นวัตต์แท้อะแล้วเราไปใส่อ่าวัตต์ที่มากกว่าไม่ได้
อ่ะ
เดี๋ยวดอกมันรับไม่ได้
อ๋อของของคุณนี่วัตต์แท้เลย ไอ เอ็มเอส
ค่ะ
เลยใช่ไหมเขาเรียกว่าวัตต์
ค่ะ
ไอ เอ็ม เอส คือวัตต์จริงเลยออกมา
คือมันไม่มีทางไปนะหลักหมื่นอะหนึ่งหมื่นแปดพันวัตต์สามหมื่นหกพันมันเป็นไปไม่ได้พี่ มันเป็นยังไงก็เป็นเป็นไปไม่ได้
อ่าฮะ อ่าโอเค
นะคะ อ่าหนูหนูลองเปิด อ่า ลูกเล่นเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมก็คือ
อ่า
มองไม่เห็นนะคะ อ่า ไมค์หนึ่ง ไมค์สอง
อือหือ
เบสไมค์
อือหือ
แหลมไมค์
อ่า
delay ไมค์ echo ไมค์เบสเสียง แหลมเสียง volume เสียง อันนี้คือกีตาร์ คือเปียโนกีตาร์พิณได้หมดเลย
อ่า อ่า
นะคะ โหมดเหมือนกันนะคะบลูทูธเป็น เอ ยู เอ็กซ์
อ่ะ
คือใช้สาย
เนี่ย คนชอบร้าน E-Mart ก็อย่างนี้นะฮะอธิบายละเอียดนะฮะเขาเม้นต์มาหลายคนแล้วว่า
ค่ะ
อธิบายละเอียดมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นะฮะ ละเอียดทุกคลิปเลยสุดยอด
<laughs> แล้วก็ เอฟเอ็ม
นะฮะ
นะคะบลูทูธเหมือนเดิม
อ่าบลูทูธนะ
U ยู เอส บี
ฮะ
การ์ด เอส ดี
ฮะ
Line in Line in ใครต่อเข้าจากทีวี
อ่า
Line in ฝั่งนี้นะคะ
นี่ ไลเอา
Line out อันนี้ out ออก
เอาออก
out ออกไปตัวอื่นนะคะ
อ่ะ
in out นะคะ
อ่า
แล้วก็พัดลมระบาย
อ่าแล้วนี่น็อตอะไรเนี่ย
ไฟสิบสองวัตต์ ตัวนี้เป็นแผงใหญ่ๆอ่ะ แผงหม้อแปลงอ่ะ
อ๋ออันนี้คือน็อตยึด
หม้อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ้วนอ้วนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอ้ตรงน็อตเนี่ย
power ป่ะยึด
power ปะ
เนี่ยนะ อ๋อหม้อแปลงตัวนี้เนาะยึดใหญ่ๆอยู่ข้างในอยู่ข้างล่างอืมนี่นะฮะ
ใหญ่ๆเลยค่ะตรงนี้ค่ะ ใช่ใช่ใช่ อันนี้ก็ฟิว
นี่มีฟิวส์ด้วยนะ
สิบสองโวลต์
ไม่ใช่เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์นะอันนั้นนักมายากลอันนี้ฟิวส์แบบเสียบไฟนะ
<laughs> ใช่ค่ะอันนี้ใช้ไฟสิบสองโวลต์นะคะ
อ่ะ
อ่า
อันนี้ไฟสิบสองจับไม่ดูด
ไม่ดูดไม่ดูด
อ่าไม่มีไม่มีดูดนะ
ไม่ดูดค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะฮะ
เย็นระบายความร้อนนะคะเอ่ออะไรต่อเอ่อเปิดเครื่องใช้ไฟแบต
อ่าตรงนี้ นะฮะ
เสียบสายไฟ switching เข้าไฟบ้าน
อ่า เปิดต่อเนื่องได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
นะฮะถามให้เลย
เอ่อปิดเครื่อง เสียบสายไฟ
แล้วก็เสียบไฟชาร์จ
ชาร์จแบต เมื่อ
ตอนชาร์จต้องปิดเครื่องว่างั้นเถอะ
ปิดเครื่องปิดเครื่องชาร์จแบต
ถ้าถ้าไม่ปิดเครื่องตอนเสียบไฟมันจะตัดมาเข้าระบบไฟทันทีจะไม่ผ่านแบตเลย
ใช่ใช่ ใช่
จะไม่ทำให้แบตเสื่อม
ใช่
แล้วก็โอเค
เพราะแบตบางตัวมันนับเป็นจำนวนครั้งในการเสียบสาย
ฮะ อืมไม่งั้นมันชาร์จไม่เต็มที่เนาะมันมันต้องแบ่งมา
ใช่ ค่ะ
มามาออกเสียงด้วยชาร์จด้วยมันไม่ดี
ใช่มันหนูว่าแบตมันจะ
ชาร์จก็ชาร์จเต็มเต็มไปเลย
เสื่อมไว ใช่ค่ะ พอเปิดเครื่องปุ๊บ power ทำงานแบตแบตทำงาน
อ่า
เมื่อไหร่แบตหมดไฟ low จะขึ้น
ฮะ
เสียบสายไฟชาร์จไอ้ไฟชาร์จขึ้น
อือหือ
เมื่อแบตเต็ม full ขึ้น
อืม
นะคะ full ขึ้นไฟไฟไฟแสดงสถานะบอกมา
มีรูอย่างนี้แสดงว่ามีไมค์ให้สองตัว
เสียบไม้ได้สองตัว
นะนี่เสียบไมค์ให้สองตัวนะ
ไม้ไม้เขาหนาจริงนะพี่
เท่ากับว่าไมค์นี้เอาเอาไปใช้กับที่อื่นได้เลย
ไม้ใช้ที่อื่นได้เลย
เนาะ โอ้โหดีจัง นี่นะ
หนูว่าตะแกรงเขาสวยนะพี่ดูดิ
ไม้ไม้แท้นะจริงๆนี้คือไม้แท้นะเดี๋ยวเคาะเคาะ
ไม้แท้ไหมอันนี้หนูหนูไม่รู้เลยนะพี่
ไม้อัดแท้ฮะอย่างเงี้ยเคาะเสียงเนี่ย
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ผมเคยไปดูโรงงานทำลำโพงแล้วอย่างนี้เลย
ใช่ไหมคะ
ฮะใช่ไม้อย่างนี้
แล้วพี่ดูดิเขาพ่นพ่นสีสวยนะ
อ่าพ่นสีแบบว่าเขาเรียกว่าสีอะไรออกเงาอ่ะ
ผีสีสีระเบิดแล้วเขาพ่นพ่นสวยอ่ะงาม
เนี่ย เออ แล้วมันกันน้ำบางส่วนด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
กันกันน้ำระดับหนึ่งนะ
ใช่
แต่ไม่ใช่คุณจะเอาไปตากฝน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้นะ สมมุติว่าน้ำหกนิดๆหน่อยๆได้
ได้ค่ะ
นะละอองฝนได้
ข้างล่างไอ้ข้างๆมีสกรีนสวยงาม
นี่นะสรุปไปเลยนะไฟไฟไฟ
ใช่ค่ะ อันนี้ดังดังเลยแต่อาจจะดังสู้พวกตัวใหญ่ๆไม่ได้แต่อันนี้ เขายกกันไม่ไหว
อ่า
อ่าบางคนเขาชอบตัวเล็กๆนะคะตัวเอเปิดเสียงให้ฟังนะคะ
อ่าอ่าลองเพลงนะ
เอาเพลงที่เท่าไหร่คะ
เอาเพลงที่ ลอง เพลงที่ห้าเลย ไปเพลงที่ห้าเลยเนาะเพลงที่ห้าจะได้มีเสียงร้องบ้างนะ
ค่ะ
เพื่อนๆสมาชิกบอกว่าชอบลองเพลงไม่มีเสียงร้องฮะลองดูนะฮะ อ่าอีกเพลงนะฮะห้าแล้วหกเจ็ดเลย ไปที่เจ็ดอ่าเจ็ด นี่นะฮะ อ่ามีเสียงร้องสักนิดนึงนะฮะแต่ว่าเป็นไม่ใช่หมอลำนะเป็นเพลง YouTube นะฮะ โอ้โห มีทุ้มแหลมนะมีเบสได้ด้วยนะ นี่นะฮะ เดี๋ยวทุ้มแหลมนะ
แบบไหนดีคะถามได้นะคะ มีหลายแบบค่ะข้างหน้าเลือกได้เลยค่ะ โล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  สวัสดีค่ะนะคะ อันนี้ก็มีไมค์แถมนะคะ เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ เช็ค one check two ทดสอบ
แหมเสียงไมค์กับเสียงเพลงละมุนเหลือเกินนะฮะเข้ากันเป๊ะเลย
มันเข้ากันเลยนะคะเสียงดีทุกตัวค่ะ
นะ
อ่า ไมค์ได้หมดได้หมดไมค์
ขอขอเอ็กโคสักหน่อยเอ็กโค
โปร
นะ
สวัสดีค่ะ ได้ไหมคะ
ได้เยี่ยมฮะ
นะคะ เช็คหนึ่งสองสามเนี่ยค่ะ พอเราเอ็กโครขึ้นเราก็อันเอา เมื่อกี้เอ๋ไปกดโหมดไมค์ พี อาร์ ไอ นะคะ ทดสอบเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ
มันมันเชื่อมเชื่อมได้ไกลไหมลองลองลอง
อ่ะลองดูนะคะ
เอาตั้งไว้ตรงนี้นะนี่สัญญาณตัวนี้นะอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงคลอๆไปหน่อย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ลองดูนะว่าได้ไกลแค่ไหนคราวนี้
สวัสดีค่ะ check one check two ทดสอบ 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 ทดสอบ
ตัวอยู่นี่นะตัวอยู่นี่
ทดสอบ ทดสอบ
คนพูดไปนู่นแล้ว
ทดสอบ สวัสดีค่ะ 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 check one check two ทดสอบ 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 ทดสอบ
ออกไปแล้วออก
นะคะ
ออกไปนอกห้องแล้ว
ยังไปก็ประมาณนี้นะคะเอว่า
อ่ะ เออ
ทดสอบเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ ประมาณประตูเนี่ยนะคะ ทดสอบ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อือหือ อ่า เสียง
ยังไม่เคยลองเลยว่าตรงเนี้ยกับตรงเนี้ย
เสียงไม่มีกระตุกเลยนะ
กี่เมตร คะ
เสียงไม่มีกระตุกเลยนะ
ไม่มีกระตุกใช่ไหมคะ
ไม่มีวูบไม่มีอะไรเลย แต่ว่าออก
ออกไม่ได้เขาก่อสร้างเขาทาสี
ออกออกไม่ได้นะ อันตรายนะฮะ เสียงเมื่อกี้เห็นอะไรหล่นมา ก็กลัวจะออกอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ไม่ออกค่ะพี่
กลัว เพราะคราวที่แล้วเคยเคยไปถึงไอ้สีชมพูข้างนอกเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ฝั่งนู้นเลยยังได้อยู่
ใช่ค่ะ
เสียงไม่วูบเลยเนาะ
ไม่วูบใช่ไหมคะ
สัญญาณรับดีมากนะฮะ ยืนอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้แบบเสียงขนาดเสียงอยู่ในลำคอยังได้ยินเลย
ใช่ไหมคะ
เออ ไม่น่าเชื่อนะ
<laughs>
ขนาดเสียงที่ออกจากลำคอแบบหางเสียงที่มันแบบน้ำเสียงอ่ะ เนื้อเสียงอ่ะ
ค่ะ
ยังอยู่เลยอ่ะ ที่อยู่ในคออ่ะ รับเสียงดีมาก อยู่ตรงนู้นนะฮะ
หนูว่าบอร์ดตอนเนี้ยรถรถใหม่หนูว่าดีกว่ารถเก่า
นี่นะ ฮะ ประมาณผมว่าประมาณสักสามสิบเมตรได้มั้งเนี่ยสามยี่สิบสามเมตรได้เนาะ
ประมาณสามสิบไหมคะ
ได้อยู่ เพราะว่าผมเคยวิ่งอยู่ร้อยเมตรก็ประมาณนู่นแหละ
อ๋อ
สีชมพูข้างนอกอ่ะ
ค่ะ
เลยไปหน่อยนึง ตรงนี้ก็ครึ่งครึ่งน้องๆร้อยอ่ะ
ค่ะ
ครึ่งเดียว ก็โอเคนะ สนามฟุตบอลสบายเลย
ใช่ค่ะซึ่งตัวนี้หนูว่าโอเคเนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยดีหมดเลย
อ่า ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
นะคะ ตัวนี้หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาทค่ะ
หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาทนะฮะ รับบัตรเครดิตนะ แล้วไม่ชาร์จด้วย
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามาที่ร้านนะ ลดอีก
ลดให้ค่ะ
อ่า ลดให้อีกนะฮะ
เอากลับเองลดให้ค่ะ
เอากลับเอง ถ้าเกิดต่างจังหวัดส่งฟรี
<laughs> ใช่ค่ะ
ราคานี้เลย โอ้โห นี่นะฮะ
แต่มันก็ต้องทำใจว่ามีน้ำหนักเลยนะตัวนี้ประมาณสี่สิบกิโลนะคะ
อ่า แต่ขนส่งเขารับใช่ไหม
รับค่ะ
รับเนาะ
แต่เป็นขนส่งที่เขาเป็นขนส่งแบบ ส่งตัวใหญ่อ่ะ
ฮะ
เขาเลยไม่ค่อยมีเก็บเก็บเงินปลายทาง
นานไหมฮะขนส่งนี่นานไหม ส่งวันนี้
บางคนได้ วันรุ่งขึ้น
วันรุ่งขึ้น
บางคนได้อีกสองวัน
อ่า
บางคนที่ไกลๆสามวัน
ไกลจริงๆสามเต็มที่สามวัน
ใช่ ใช่ประมาณสามวัน
แล้วแต่ว่าเราจะส่งพวกบิลให้ดูเลย
ใช่แต่เรานับจากวันที่เราส่งเนี่ยเราไม่นับนะเพราะว่าวันนี้คือคือขนส่งเนี่ยเขาเอาไปแล้วว่าเขาต้องเอาเข้าไป
ค่าขนส่ง อ่า ศูนย์เขา
เข้าศูนย์ก่อนไปตีของก่อนไปตีรหัสก่อนเพราะเดี๋ยวของหายไงเขาเป็นวิ่งจำนวนเยอะๆเขาต้องไปคีย์เข้าตัวเลขก่อน
อะไรของเขา ฮะ ฮะ
พอเข้าตัวเลขแล้วพอเข้าปุ๊บกลางคืนเขาก็วิ่งกันไป
อ่า
ตามสาขาศูนย์ตามต่างจังหวัด
ถ้าเอารถมาขนเองคุณลดให้เกือบพันเกือบพันเลยเนาะ
ลดลดให้ ใช่ค่ะ
ประมาณเก้าร้อยกว่าบาท
ใช่ค่ะ
โอ้อย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าผมว่าพูดง่ายๆคืออยู่สระบุรีอะไรคุ้มแล้วนะค่าน้ำมันอ่ะ
คุ้มกว่า
ปทุมสระบุรีเทเราไอปริมณฑลแล้วกัน
คือหนึ่งเนี่ย ใช
นนอะไรเงี้ยก็คุ้มแล้วเนาะวิ่งมาอยู่ที่เซียร์รังสิตนี่เอง
่ ใช่ค่ะ
จอดรถง่าย
หนูว่าถ้าเกิดมาเองได้ฟังไงพี่หยามได้ได้ฟังได้ลอง
ๆได้ลอง มั่นใจ
ได้ได้ได้เห็นจริงๆ
เนาะแล้วคุณไปส่งให้ถึงรถเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยนะฮะเนี่ยเยอะแยะเลยนะฮะที่รอส่งอยู่นะ เดี๋ยวไปดูลำโพงตัวตัวอื่นต่อดอกเล็กๆหรืออะไรก็ได้เนาะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เราใหญ่มากๆแล้วเราเอาตัวเล็กมาตัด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 ให้เราเห็นว่าเราไม่ได้มีแต่ใหญ่ๆอย่างเดียวบางคนบอกว่า
อ่าไม่ได้มีเฉพาะอย่างนี้
ฉันฉันไม่ได้ขนาดนั้นฉันอยู่ในบ้านเล็ก
นะ